สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนู หมูเค็มนะคะ หมูเค็มเมนูถนอมอาหารง่ายๆ อีกเมนูหนึ่งนะคะ แต่รสชาติอร่อยค่ะ เป็นเมนูที่ใครก็สามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าสำหรับวัตถุดิบ เมนูนี้นะคะ มีอะไรที่จะต้องเตรียมกันบ้างสำหรับเมนูหมูเค็มนะคะ รับรองได้เลยว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเมนูนี้นะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่เยอะด้วยค่ะ เริ่มที่เนื้อหมูนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้เนื้อหมู2ชนิดนะคะ นั่นก็คือหมู3ชั้น1ชิ้นค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของขาหน้านะคะ ขาหน้า1ชิ้นค่ะ ใช้2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรานำเนื้อหมูไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วิธีล้างหมูให้สะอาดหมดคาวก็คือใช้เกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ ขยำขยำสักพักหนึ่งแล้วก็นำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นค่ะ หั่นก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะคะ แต่ก็ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ของแม่อุ๊ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูของเรามีรสชาตินะคะ ก็ใส่ในส่วนของผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำการขยำคลุกเคล้าเนื้อหมูกับส่วนผสมต่างๆค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ สัก5นาทีก็ได้นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ก็ทำการขยำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อขยำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเนื้อหมูไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตั้งกระทะค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ในส่วนของน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ เปิดไฟนะคะ แล้วก็นำเนื้อหมูของเราใส่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วก็ทำการผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูของเรามีความตึงตัวนะคะ ผัดมาประมาณนี้นะคะ ก็นี่นะคะ เนื้อหมูของเราก็ตึงตัวดีแล้วประมาณนี้คือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพื่อทำการตุ๋นเนื้อหมูค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปให้ท่วมเนื้อหมูเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการตุ๋นเนื้อหมูไปค่ะ จนกว่าน้ำที่เราใส่ลงไปจะแห้งนะคะ การใส่น้ำลงไปตุ๋นเนื้อหมูนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เนื้อหมูของเรานั้นนะคะ มีความนุ่มชวนทานนะคะ เนื้อนุ่มชวนทานขึ้นค่ะ มันจะทำให้หมูของเราไม่แข็งกระด้างนะคะ ถ้าเราใส่น้ำลงไปตุ๋นก่อนนะคะ เมื่อเราตุ๋นหมูมาสักพักหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีได้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาดูก็จะเห็นว่านี่นะคะ น้ำของเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการคนสักเล็กน้อยค่ะ ช่วงที่เราตุ๋นเนื้อหมูก็หมั่นเปิดคนด้วยนะคะ อย่าทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะได้นะคะ นี่นะคะ น้ำแห้งเรื่อยๆ เราก็ทำการคนไปเรื่อยๆค่ะ พอเราทำการคนมาสักพักหนึ่งตอนนี้นี่นะคะ มันก็จะเป็นการทอดแบบนี้แล้วน้ำมันก็จะออกมาเองนะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ ของแม่อุ๊สีประมาณนี้คือได้แล้วค่ะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูหมูเค็มค่ะ เมนูถนอมอาหารง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ ก็มักจะนิยมทำหมูเค็มนะคะ เก็บไว้ทานนะคะ จะเก็บไว้ทานได้นานนะคะ เมนูนี้นะคะ สามารถทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ